สบายดีทุกคนตอนนี้น้องมิกิ้งกระเดินทางมาฮอดเครื่องทางแล้วกสิเดินต่อไปอีกน้องก,กายจากทางมืนอนันแยกไปให้ไหมน้องปาตังมาเดี่ยกสิเดินทางไปฮุยเดือยที่ซ่องตอนนี้ก็มาฮอดเครื่องทางแล,ะกะกาแล้วก็กล้ซฮอดแล้วบนอย่างก็ไปหามซงกันเลยว่าให้ของน้องตอนเซนอยู่บนใดเอากสิไปพักอยู่เหอนน้องตอนเซนน้องแคมอ๋อ,อแบบนี้บอยล์ก็สิได้ตัดแลวล่ะ นังนเข้าจอมัดไหวไห้เลยให้พังพนมาจับไกลเอาเสื้อแค่หน่อยแบบนั้นบินไปไปมามาพอมีจอนพรปุ๊บมากใหม่ปุ๊บมีปุ๊บนั้นแค้มก็มีแนวซีข้าวกับเขียวกับแนวซี่แดง เนน่ยซี่เขียวนี่จะหนักกว่าเน่อซี่แดงเพราะว่าเหน่อซี่แดงมันมีแกนยาลายมาพักอยู่เงินอยู่บนนั้นแคบลายลาย ตัวเป็นดอกแคบมาล่างกเปเบนแคมลงไปมดเป็นซุมเป็นซุ้มเป็นปุ่มเป็นปุ่มลงไปลุ่มหนื่ยก็มันเข้าบะมมีไกลน้อยไกลน่อยไกลใหญ่บอกไปสิหน้าจำได้แก็ตอนนี้ก็จะเดินทาง กสิบวไปทางนั้นนอหก็สิบนายไปทางนี้ทางนั้นไปปันไปปันเกลระทางไปเคลื่อนลักษณส่วนต่างูลักยาพื้นเลยก็สิขี่ลง,ไปไป,งไปไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนั้นขีลงไปร่วงกับสีหอส่วนมักเกียงส่วนมักเกียงส่วนมักภูพีกข้าเจ้าภูพีอยู่บา้านท่าซางนี้เป็นส่วนที่เข้าเจ้าภูพค่ายมักกำหญ่ยัง มาไปซื้อเครื่อง,นะองกันนะมา,เ,มาเ,มเก็บมากรูกเก็บมาเกียนไปค่ายหังเกบม่้ามาเก็บ้ามาเก็บไม่เข้านะเอาไปกินซะเงินน,นีใจเือนไม่เท่าขอาน,นี่เลระจุนานเก็บมาตอนนี้กะขี่ีลงจอจุนีพักเดี๋ยวนี้ก็อนบางทีกสซีเอารถคันเดียวข้ามไปห้วย ก็ปากกันเป็นมวยค้ามวยไปแบบนั้นตัวอยู่ข้างๆตัวนี้ก็มาพักเสาอยู่นี้หอส้วนมะเกียงของเข่าเจ้าเด็กมะเกียงต้นมะเกียงปลูกจากธรรมชาติเลยปลูกไว้แบบนี้ท่านี้อยู่ท่นนี่ก็เป็นต้นมะเกียงให้มะเกียงเรื่องๆเต็มต้นเลยเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นมะเกียงหน่อยสีเรื่อง สุกเรื่องไปหมดแล้วสีเห็นอยู่เป็นตนโตกันนี้โปเมนโตเมนมากไหมเมนมากเกี่ยงเป็นมาหางนี้ก็มีมน้อยทุกคนหมู่แมจนี้เกิดมเลยจากตัวสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดตัวหมูม่แมจเนี้ก็ห้าสิบเกิด ม้าของหักไปอยู่ตัวหน้าเดี๋ยวก็คือเหงื่อของน้องตอนเซนก็อยู่ตัวหน้านี่ไอ้เพลินกับไปฟ้ามกับลุงไปก่อนแล้วน้องกินกันนมาหนำล่างอย่างอีกบุจักมือประมาณเจ็ดมือซื้อหอดบุญเจียงพะมงเนี่ยมังค์เพนนี้น้องกินดดดคณะ มีมักเพชรอยู่นั่นก็มีมีต้นมัเล่นมูเป็ดมูตัวบักใหญ่ๆนอนอยั่มามากินก็มาล้างตีนอยู่ห้วย ໂຕໃຫຍ່ໆນຸ່ມເມອ່າມັນຍີ່ມ Nó nằm ướt ở dưới Mua tổ bắc kinh ngay 5, 6, 7, 10 lúc Mua không? này có nôm dù Mua nòi <laughs> <Mua tổ> chả <laughs> là tổ Nó nằm Mua ก็แมงซุ่มบงซุมไม้แต็กดอกดอกมันสิเป็นแบบนี้แตกตา่างจ็คตัวอ,อยู่มิสสะพะตัอ,อยู่มิสสะพะมันจะเป็นน้ำเป็นน้ำแล่มอันนี้มันสิว่าเป็นแบบนี้มันสิบวกเป็นน้ำนกก็มากินแกนมันคือตอนพายเป็นแบบนี้มันก็ออกอย่างนี้เลยได้เลย ตัวเธงนี้ออเป็นซุ่มเป็นซุ่มแปบน,นีตัวหนอไปกินทีโตัวยู่ไม่สะพานเนาะนะมันแจ้เป็นน้ำนี่ก็มาหอ่อเขาต้มกินเห็นข้าวหนอห่อแล้วมาต้มน่มาลายดูดิเฮัทชู้วโ้ยเปลี่ยน

นี่ก็เป็ดอกคอนไกลสิเรื่องหนูไ่กินคาเฮนมาอะรเนีนั่งเดียวมาอยู่ถึงภูขึ้นภูมามาต่อเมย์ต่อเมยพอดีมีเหล่ามีเหล่ายู่บ่นนี้เลยก็เลยฮุมถ้ากังเ่าเมย์นี่บึดนึงวะก็ดเดให้อันญ่าน่ะถ้าไม่บึดนึงนดียวเธจึงทำได้ให้ย่าหน่อคนให้กงตัวกับปีนภูนี่ได้ืนอ่ะ เอาตัวอยู่แถวนะอือส่วนมือนั้นย่างจีนก็บอกค่อยมาทีก็หดไว้กว่าผ่าคุ้นทันจนท้ายใจหอบหมดเลยเพื่อนเข้าใจเป็นกันเรื่องทางไปออมไปบักกุ้งเติะทุ่นมาแล้วอยู่บ้านนันบางนีองแม่ไม่เท่าทุนนั้นนี้ฮอกไกสมะฮอกไกสมาพักเสาอยู่บ้านนี้ อยู่บ่อนี้แหละมีกกมังมีกกม,ม,มะม่วงน่าไว้กลางเต็นนอนอยู่บ่อนี้เลยเดี๋ยวกกสิเตรียมเครื่องเตียมของเต็ยมนี้เต็ยมนั้นก่อนนี่นก็เป็นข้าขเวเจ้าเผาเตืองนกของวิบูวิบุอยูนั่นก็เป็นส้วนงวมีงอ,อยู่ั้งนั่น ปัญาว่ามีคที่จ็ไหนกมักีโจนู่ดิ้นกุฏิตามน้องเปนตันตันใหญ่ใหญ่นงกินิทายเพราะว่าคันแจ็คยอกแล้วหาบางสีว่านหาบานสีว่านเงยจะมีูน่มาอยู่มากินวันนี้นู่จิ้นตัวนี้ใหญ่ไงกับคิหนาเนาะสำหรับคิมบอกแต่ต่างจากตัวตุ้นเลยแต่ว่าตัวตุ้นมันน้อยตัวนั้นมันใหญ่